ว้าวมากค่ะทุกคน ไอเทมเด็ดเสกผิวเรียบเนียนใน1นาที ปกติหน้าก็จะมีปัญหาทั้งสิวทั้งจุดด่างดำ ตั้งแต่เอเปลี่ยนมาใช้ Pairry Secret Aura Sunscreen ตัวนี้บอกเลยชีวิตดีขึ้นมาก เนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทาแล้วคือแห้งไปเลยอะ่ะ เขาจะให้ความรู้สึกแบบเบาสบายหน้ามากๆ สังเกตได้เลยนะคะ เวลาทาเนี่ยเขาจะช่วยปกปิดหมดเลยทั้งรอยดำรอยแดงจากสิว รวมไปถึงหน้าหมองคล้ำก็จะดูกระจ่างใสขึ้นทันทีเลย แนะนำเลยนะคะสาวๆ กันแดดเนี่ยต้องทาทุกเช้าเลยนะ ทุกคนค่ะคือเอหลงรักผิวหลังทามากๆเลยอะคือเขาให้งานผิวแบบสุขภาพดีผิวใส ให้ความรู้สึกแบบไม่หนาแล้วก็ไม่หนักหน้าเลย สวยเนียนทะลุแมสเลยอะแต่ว่าไม่ติดแมสไม่เลอะเทอะนะคะ และที่สำคัญเลยจะเหงื่อออกหรือว่าจะเดินตากฝนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวค่ะว่าหน้าเราจะเป็นคราบเดี๋ยวซับกันให้ดูอีกทีเลยว่าไม่หลุดจริงๆ มาพร้อมกับ SPF 50 PA บวกๆวันไหนตากแดดก็ไม่ต้องกลัวฝ้ากระหรือว่าหน้าคล้ำจะถามหา เอบอกเลยค่ะว่าเนื้อของเขาเนี่ยดีจริงๆ ถ้าได้ใช้คือติดใจแน่นอน และที่สำคัญเนื้อของเขานะคะ เทียบ counter brand ได้เลยนะคะ แต่ว่าจ่ายแค่หลักร้อยเอง และที่สำคัญนะคะทุกคน ตอนนี้ทางแบรนด์จัดโปรแบบแรงมากเลยนะ ใครพลาดเนี่ยร้องไห้เสียดายแย่เลยนะคะ ซึ่งราคาปกติหลอดหนึ่งของเขาเนี่ยคือ 690 บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆค่ะ เหลือแค่ 290 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกลงมาลดลงมาแบบเยอะมากๆ ราคานี้คือต้องซื้อให้ได้เลยอะแต่แนะนำว่ารีบกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดเพียงแค่ 100 ชุดเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังตามหากันแดดเนื้อเทพๆ เนื้อแพงๆ เทียบเคาน์เตอร์แบรนด์ แต่ราคาน่ารัก ทักมาได้เลยค่ะ